ไม่รู้ว่าเจ็บด้านซ้ายมันอยู่ด้านหน้าหรือว่าด้านหลัง ถ้าด้านหน้า มันจะมีปัญหา ทางขวาเนี่ยจะเกี่ยวกับตับ ทางซ้ายจะเกี่ยวกับม้ามนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าปวดแน่นท้องจุกเสียด ด้านไปด้านหลัง จุกด้วยแล้วไปอยู่แผ่นตรงหลังอันนี้จะเป็นไตค่ะ งงไหมคือมันอยู่คนละส่วนนะคือวิเคราะห์ไม่ได้ว่าตอนเนี้ยมันจะเจ็บอะไรส่วนไหนหรือว่าแต่ถ้ามันไปด้านหลังนะคะแล้วปวดจุกแน่นท้องมันเกี่ยวกับไตค่ะไตมีปัญหาถ้าบั้นเอวสองข้างนี่นะคะให้ไปจับดูแล้วกดดูว่ามีลักษณะต้านมือไหมหรือว่ากดแล้วแน่นๆหนาๆไหมนะคะถ้ารู้สึกว่าบวมๆแน่นๆหนาๆแล้วจุกนะคะอันนี้ไตแน่นอนรับรองเป็นไตหรืออาจจะมีปัญหาเรื่องของนิ่วนะคะนิ่วในท้อง ก็ แต่ถ้าสมมุติปวดท้องแน่นท้องจุกแต่มาแน่นบริเวณชายโครงข้างหน้า นะคะเป็นเรื่องของระบบการย่อยอาหารหรือพวกตับ ม้ามมีปัญหาแค่นั้นเองนะคะ ให้แก้ยังไงมันเจ็บไปข้างหลังเนาะด้านข้างไปข้างหลัง แต่ถ่ายปกติใช่ไหมคะคุณลำไยถ้าถ่ายปกติน่าจะเป็นไตแต่ถ้าไม่ถ่ายปกติถ้าถ่ายไม่ออกแสดงว่าสมมุตินะคะเป็นคนถ่ายยากแล้วมันเจ็บบั้นเอวด้านเนี่ยก็คือมีปัญหาเรื่องของการถ่ายยากถ่ายไม่ออกมันจะปวดหลังปวดเอวแต่ถ้าถ่ายปกติแต่ปวดหลังปวดเอวจะเป็นลักษณะของไตนะคะไตมีปัญหาไตเสื่อมก็แนะนำนะคะเรื่องของไตเนี่ยกินน้ำเยอะๆหน่อยนะคะกินน้ำเยอะๆหรือไปหาใบขู นะคะใบขูใบเตยมาต้มกินเพิ่มเติม ได้แล้วก็กินคู่กับชาตัวนี้นะคะเพื่อล้างพิษใบขู่ใบเตยเป็นยาเย็นจะขับปัสสาวะหรือขับของเสียบำรุงไตด้วยนะคะแต่ใช้ภู่หลานเพื่อไปปรับสมดุลร่างกายปรับเลือดให้มันสะอาดใช้เสริมเข้าไป แล้วปรับเรื่องของอาหารสิ่งที่ทำให้เกิดเรื่องของไตหรือปวดแน่นท้องเนี่ยก็คือเรื่องของอาหารที่มันเขาเรียกว่าย่อยยากนะคะโปรตีนสูงๆพวกเนื้อสัตว์ต่างๆก็ให้ลดการทานลงอาจจะต้องไปกินงดเนื้อสัตว์นะคะงดเนื้อสัตว์หรือว่าลดลงอาจจะต้องเป็นไปกินไข่ขาวแทนหรือว่าถั่วเขียวแทนนะคะจะช่วยได้หรือว่าพวกปลาแทนอย่ากินอาหารพวกเนื้อสัตว์เยอะแต่ตอนนี้เหมือนกับว่าไตมันอาจจะมีของเสียสะสมอยู่อะค่ะถ้าไตแน่นหรือปวดหลังเนี่ยแน่นอนเป็นไตแน่นอนนะคะ ก็แนะนำตามนี้เนาะแล้วก็พยายามงดนมวัวด้วยนะคะนมวัวจะทำให้อืดท้องแล้วแน่นท้องทำให้ลมพิษมันตีขึ้นแล้วก็ไปเสียดตรงบริเวณไตด้วยไตจะร้อนนะคะ